นิทานเรื่อง กบหูหนวก เจ้ากบตัวน้อยได้มาร่วมกันจัดการแข่งขันปีนขึ้นไปบนยอดเสา เพื่อหาผู้นำของฝูง เมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้น กบตัวที่หนึ่งก็ปีนขึ้นไป พวกฝูงกบข้างล่างก็ตะโกนขึ้นมาว่า เสานั้นมันสูงเกินไป ปีนขึ้นไม่ได้หรอก พอพูดไม่ทันจบประโยค กบตัวแรกก็รู้สึกเหนื่อยและท้อจนตกลงมา กบตัวที่สองก็พยายามปีนขึ้นไป สักพักฝูงกบก็ตะโกนขึ้นมาอีกว่า มันยากเกินไป ไม่มีใครทำได้หรอก ไม่นานกบตัวนั้นก็ตกลงมาอีก จนถึงตัวที่สาม สี่ ห้า ก็ตกลงมาเช่นกัน และกบตัวสุดท้าย มันตั้งหน้าตั้งตาปีนขึ้นให้สูงขึ้น ฝูงกบข้างล่างก็ยังตะโกนเหมือนเช่นเดิมว่า ลงมาเถอะ ไม่มีใครทำได้หรอก แต่กบตัวนี้ก็ยังปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไป จนในที่สุดมันก็ปีนไปถึงยอดเสาได้ สรุปคือ กบที่ปีนขึ้นไปได้นั้น เป็นเพราะว่ามันหูหนวก ไม่ได้ยินเสียงที่เพื่อนพ้องกบตะโกนเรียกให้ลงมา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าฟังคำพูดคนอื่นมากเกินไป จงเชื่อมั่นและศรัทธาในสิ่งที่ตนทำ และจงทำให้สำเร็จ